KM กรมชลประทานกระตุ้นการสร้างนวัตกรรม มอบรางวัลนวัตกรรมและแนวคิดคนรุ่นใหม่กว่า 60 ผลงาน เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2565 นายสุริยพล นุชอนงค์ รองอธิบดีฝ่ายบริหาร เป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตร ผลงานนวัตกรรมดีเด่นและแนวคิดคนรุ่นใหม่กรมชลประทาน ประจำปี 2564 และปี 2565 จำนวน 60 รางวัล โดยมีนายธนา สุวัฒนะ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนา ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการความรู้กรมชลประทาน เป็นผู้กล่าวที่มาและวัตถุประสงค์ของโครงการประกวด พร้อมด้วย ดร.ธเนศ สมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา ประธานคณะทำงานบริหารนวัตกรรมกรมชลประทาน เป็นผู้รายงานผลการดำเนินงานที่สำคัญในปี 2565 ณ ห้องโถงชั้น1 อาคาร 99 ปี หม่อมหลวงชูชาติ กำภู กรมชลประทาน ถนนสามเสน กรุงเทพมหานคร ในการนี้นายสุริยพล นุชอนงค์ รองอธิบดีฝ่ายบริหาร ได้กล่าวเปิดงานพร้อมแสดงความยินดีแก่ผู้ที่ได้รับรางวัล และกล่าวชื่นชมนวัตกรและคนรุ่นใหม่ ที่ตั้งใจคิดค้นและพัฒนาผลงาน ที่มุ่งมั่นตอบโจทย์ภารกิจของกรม พร้อมที่จะนำองค์กรไปสู่การยกระดับมาตรฐานอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป